สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่ 3 รูปปรมัตถ์ ตอนที่ 111 รูปวิภาคนัย เอกมาติกา ความเดิมตอนที่แล้ว นายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะ จากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องรูปปรมัตถ์ซึ่งได้มีการกล่าวถึงลักษณะรูปสี่ สันตติรูป หมายถึงการเกิดขึ้นสืบต่อเนื่องกันของนิพพานรูป มีวจนะถาว่า การเกิดขึ้นของนิพพานรูปบ่อยๆ ชื่อว่าสันตติ หรืออีกในหนึ่ง การเกิดติดต่อกันของนิพพานรูป ก็ชื่อว่าสันตติ กล่าวคือ บรรดารูปที่เกิดแก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเกิดเป็นครั้งแรกและครั้งต่อๆมา จนอวัยวะครบบริบูรณ์ การเกิดนั้นเรียกว่าอุปัจจยะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา รูปเหล่านั้นยังเกิดสืบต่อกันเรื่อยๆ จนตลอดชีวิต รูปเหล่านั้นชื่อว่าสันตติ ลักษณะของสันตติรูป 1. มีการเกิดขึ้นเนื่องกันเป็นลักษณะ 2. มีการเกิดสืบต่อเนื่องกันเป็นกิจ 3. มีการไม่เข้าไปทำลายรูปนั้นเป็นผล 4. มีการยังให้รูปที่เกิดขึ้นเนื่องกันเป็นเหตุใกล้ อุปมาอุปัจจยะกับสันตติรูป เหมือนกับการขุดบ่อแห่งหนึ่งใกล้ๆกับแม่น้ำ เมื่อบ่อถูกขุดขึ้นเสร็จ น้ำจากแม่น้ำจะค่อยๆซึมเข้ามาในบ่อ จนกระทั่งน้ำนั้นซึมจนเต็มบ่อ ขณะที่น้ำเต็มบ่อนั่นเอง เรียกว่าเป็นช่วงของอุปัจจยรูป ต่อเมื่อน้ำนั้นล้นออกจากบ่อแล้ว และไหลไปยังที่อื่น ขณะนั้นจึงเรียกว่าเป็นสันตติรูป ชรตารูป ชรตาหรือชรา มีความหมายเดียวกัน เมื่อรูปใดเกิดขึ้นจนครบแล้ว มีความเกิดต่อเนื่องไปอีก รูปที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ตามกฎแห่งไตรลักษณ์ ในขณะที่เสื่อมลงนั่นแหละ เรียกว่าเป็นขณะของชรตา ชรตารูปคือภาวะแห่งความแก่ ความคร่ำคร่า ความเสื่อมลงของนิพพานรูป ชราตารูปมีลักษณะดังนี้ 1. มีการเสื่อมของรูปเป็นลักษณะ 2. มีการนำไปซึ่งความเสื่อมเป็นกิจ 3. มีสภาพที่ไม่เกิดใหม่ แม้มีสภาวะอยู่เป็นเครื่องปรากฏ หรือเปลี่ยนแปลงจากใหม่เป็นเก่าเป็นผล 4. มีรูปที่เสื่อมเป็นเหตุใกล้ รูปใดก็ตามที่เกิดขึ้นจนครบ ในขณะที่เป็นอุปัจจยะแล้ว ถัดจากนั้นความเป็นชรตาก็จะเกิดตามมาทันที การเกิดขึ้นและดับไปของรูปมีอายุเท่ากับ51อนุขณะของจิต ชรตารูปจะมีการเกิดขึ้น ถึง49อนุขณะในนั้น เรียกว่าตั้งแต่อนุขณะที่2ไปจนถึงอนุขณะที่50ระหว่างนั้น นับเป็นความเสื่อมไปของรูป ครั้นเมื่อรูปมีการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากอุปัจจยะแล้ว ก็จะถือเป็นสันตติรูป และความเสื่อมไป ในรูปที่เป็นสันตตินั้น ก็จะเรียกว่าสันตติชรตานั่นเอง ฟังดูแล้วอาจมีความซับซ้อนแต่หากเข้าใจ ในกระบวนการการเกิดขึ้นของรูปในตอนแรกได้ ก็จะรู้ว่า เมื่อพ้นอายุขณะแรกของการเกิดขึ้นในรูปต่างๆแล้ว อนุขณะถัดไปก็จะเข้าสู่ชรตาคือความเสื่อมทันที อนิจจตารูปหมายถึงรูปที่กำลังแตกดับ มีอีกชื่อหนึ่งว่ามรณะรูปหรือภังคะรูปก็ได้ ในการเกิดดับของจิต ในขณะที่จิตดับไปขณะนั้นเรียกว่าภังคะขณะ ภาวะแห่งความดับของรูปชื่อว่าอนิจจตา หรือดังที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของชรตา อนิจจตา คืออนุขณะที่51ในอายุรูปนั่นแหละเป็นขณะสุดท้ายตอนที่รูปกำลังดับไป ลักษณะของอนิจจตารูปมีดังนี้ 1. มีการเปลี่ยนแปลงของรูปเป็นลักษณะ 2. มีการทำให้จมลงเป็นกิจ 3. มีการสูญหายเป็นผล 4. มีรูปที่แตกดับเป็นเหตุใกล้ ดังนั้นอนิจจตารูป จึงหมายเอาขณะดับของรูปนั่นแหละชื่อว่าอนิจจตา ทั้งชรตาและอนิจจตารูปนี้มีอยู่ในนิพพานรูปที่เกิดในสัตว์ ตั้งแต่ปฏิสนธิ จนถึงขณะสัตว์ตายนั่นแหละ เรียกว่าตั้งแต่เกิดรูปต่างๆขึ้นก็มีความเสื่อมไปและมีความดับไปอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งสัตว์นั้นตายลง การแสดงลักษณะรูปสี่ที่กล่าวมาแล้วนั้นเรียกว่าแสดงโดยปรมัตถนัย แต่หากกล่าวโดยในของพระสูตรก็จะเรียกว่าชาติชรามรณะ ซึ่งเป็นไปโดยสมมุติ ชาติคือความเกิดนับตั้งแต่ขณะที่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งคลอดออกมาเรียกว่าชาติ ขณะที่สัตว์สิ้นชีวิตเรียกว่ามรณะ ส่วนขณะระหว่างตายกับเกิดเรียกว่าชรา หลังจากที่ชายหนุ่มได้ไปเยี่ยมพระอาจารย์ที่เคารพ และได้เห็นว่าท่านอาพาธ ก็ได้แต่เฝ้าติดตามอาการอยู่ห่างๆ ไม่กล้าที่จะไปรบกวน เพราะรู้ว่าหากไปรบกวนเมื่อไหร่ ท่านก็จะถือโอกาสสาธยายธรรมให้ฟัง จนกระทั่งเป็นเหตุให้ท่านไม่ค่อยได้พักผ่อน ชายหนุ่มผู้มีศรัทธาประสาทะ มีจิตฝักใฝ่ใคร่เรียนรู้ธรรมะ ในชั้นที่สูงขึ้นอยู่แล้ว เพียงแต่ตัวเขาเองก็ยังมีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้เป็นครูบาอาจารย์อยู่เช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำได้จึงเป็นเพียงแค่การนั่งทบทวนความรู้ที่ได้ร่ำเรียนไปแล้ว แล้วก็นำความรู้ต่างๆมาพิจารณาสภาวะความเป็นจริงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ รวมทั้งรูปธรรมที่ปรากฏ จนตัวเขาเอง เริ่มมองเห็นความเป็นจริงบางอย่าง ในกองรูปและกองนามเหล่านั้น ตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา กลางดึกคืนหนึ่ง หลังจากที่ชายหนุ่มสวดมนต์ไหว้พระแล้ว ก็หันหน้าไปยังทิศที่เป็นที่พำนักของพระอาจารย์บุญฤทธิ์ ก้มลงกราบเป็นจางคประดิษฐ์3 ครั้ง พร้อมกับระลึกถึงท่าน อธิษฐานในอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งกุศลที่ตัวเขาและท่านได้ทำร่วมกัน อ้างถึงธรรมะอันเป็นสัจจะความจริง ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสแล้ว ขอให้สัจจะบารมี ที่ตนเองได้บำเพ็ญมาเป็นส่วนช่วยให้พระอาจารย์ของเขาหายจากอาการอาพาธโดยเร็ว หลังจากก้มลงกราบและอธิษฐานจิตแล้ว เขาก็เข้านอน ก่อนที่จะเข้านอนก็ไม่ลืมที่จะกำหนด กองรูปและกองนามไปด้วย จนกระทั่งหลับไป หลังจากที่หลับไปแล้วนั่นเอง นิมิตต่างๆก็ปรากฏขึ้นในความฝัน เห็นเป็นตัวของเขาเองกับพระอาจารย์บุญฤทธิ์ที่เคารพ นั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่มีแต่ความสงบร่มเย็น ภิกษุอาวุโส เริ่มต้นประโยคที่ว่า อาตมาขอขอบใจ ที่โยมมีใจนึกถึง มีใจกรุณา อธิษฐานบุญที่ทำมา เพื่อให้อาตมาหายจากอาการอาพาธ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว และอาตมาก็ทราบดีว่า โยมนั้นมีศรัทธาแรงกล้า มีใจที่จะศึกษาปรมัตถธรรมในชั้นที่สูงขึ้น ตามพระพุทธโอวาทที่ได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอไม่พึงตั้งตนอยู่ในความประมาท ฉันใดก็ฉันนั้น หากมีโอกาส อาตมาก็อยากจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เพราะไม่มีใครทราบได้ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน ฉะนั้นอาตมา จะขอสาธยายธรรมในส่วนถัดไป ผ่านทางนี้เลยก็แล้วกัน ขอให้โยมตั้งใจฟังให้ดี ชายหนุ่มพนมมือนิ่ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความปิติยินดี นี่เป็นอีกครั้งที่พระอาจารย์ที่เคารพ แวะมาสอนธรรมะให้เขาถึงในความฝัน และเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่า นี่คือนิมิตที่ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงทั้งหมด โยมขอกราบขอบพระคุณครับพระอาจารย์ แม้กระทั่งในความฝัน พระอาจารย์ก็ยังสามารถใช้เป็นโอกาส ที่เป็นประโยชน์ในการศึกษาเล่าเรียนธรรมะให้แก่โยมได้ ชาตินี้ โยมคงหาครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว โยมพร้อมแล้วครับ นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมได้เลยครับผม โยมได้เรียนรู้เรื่องรูปปรมัตถ์โดยในแรกไปแล้ว เรียกว่าเป็นการแจกแจงแบบปกติ ส่วนถัดมาที่ควรเรียนรู้เป็นการแจกแจงที่ค่อนข้างพิสดาร ในส่วนแรกนี้ เรียกว่ารูปวิภาคนัย ซึ่งจะกล่าวถึงส่วนที่เป็นเอกมาติกาเสียก่อน คำว่ามาติกาหมายถึงแม่บท ในนัยยะที่สองนี้มีการจำแนกรูป 28 ออกเป็นสองมาติกาด้วยกันคือ 1. เอกมาติกา การจำแนกรูปทั้งหมดเป็นอย่างเดียวกัน 2. ทุกกมาติกา การจำแนกรูปทั้งหมดเป็นสองอย่าง เอกมาติกา การจำแนกรูปทั้งหมดเป็นอย่างเดียวกัน การกล่าวรูป 28 โดยการสรุปให้ทราบถึงความเป็นจริงของรูป อีกรูปแบบหนึ่ง ที่แตกต่างไปจากรูปแบบในที่หนึ่ง กล่าวคือ ในที่หนึ่งนั้นแสดงให้เห็นรูป 28 ทีละหมวด แสดงให้ทราบว่าในหมวดนั้นๆ ประกอบด้วยรูปเท่าไร มีอะไรบ้าง และก็ยังแสดงให้ทราบอีกว่า รูปแต่ละรูปนั้นมีสภาวะลักษณะของตนของตนเป็นอย่างไร เช่นในหมวดมหาภูตรูปสี่ก็จะประกอบด้วยปฐวีอาโปเตโชและวาโย และมีแสดงว่าปฐวีมีลักษณะที่แข็งอ่อนเป็นต้น ส่วนในการจำแนกรูป 28 โดยในที่เป็นวิภาคนัยนี้ จะมุ่งหมายกล่าวว่ารูปทั้ง 28 นั้น มีสภาวะทั้งหมดเป็นอย่างไร ซึ่งเราจะศึกษากันต่อไป รูปทั้งหมดเมื่อกล่าวโดยเอกมาติกาแล้ว จะมีชื่อเรียกตามสภาวะได้8อย่างคือ 1. อเหตุกะ ชื่อว่าอเหตุกะ เพราะว่ารูป28นี้เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยเหตุหก เหตุหกที่ว่านี้ก็คือ โลภะเหตุ โทสะเหตุ โมหะเหตุ ซึ่งเป็นเหตุในฝ่ายไม่ดี ส่วนเหตุในฝ่ายดีก็ได้แก่อโลภะเหตุ อโทสะเหตุ และอโมหะเหตุ ที่ว่าไม่ต้องอาศัยเหตุนั้น เพราะเหตุหกล้วนเป็นนามธรรม คือเป็นเจตสิก ฝั่งอกุศลและฝั่งกุศล อย่างละสาม ซึ่งเจตสิกจะประกอบกับนามได้เท่านั้น ไม่สามารถประกอบกับรูปได้ เมื่อประกอบกับรูปไม่ได้ จึงนับไม่ได้ว่ารูปนั้นมีเหตุหกประกอบ รูปจึงถือเป็นอเหตุกะ คือเป็นธรรมที่ไม่ประกอบด้วยเหตุหก ในที่นี้หากยกเรื่องอสัญญสัตตาพรหมก็จะเห็นได้ชัด อสัญญสัตตาพรหมนั้นท่านเป็นพรหมที่มีแต่รูป คือก่อนตายบรรลุรูปปัญจมฌาน แต่เพ่งโทษว่า นามธรรมอันได้แก่จิต เป็นตัวที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจ จึงอธิษฐานให้การปฏิสนธิครั้งต่อไปไม่มีจิต ครั้นเมื่อจุติแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกด้วยอำนาจของฌาน แต่มีเพียงรูปไม่มีนาม ท่านจึงกลายเป็นอเหตุกะสุคติบุคคล ด้วยเพราะไม่มีนามธรรมประกอบ มีแต่รูป และด้วยตัวรูปเองอย่างเดียว ก็เป็นธรรมที่ไม่มีเหตุหกด้วยเช่นกัน 2. สปัจจยะ ชื่อว่าสปัจจยะ เพราะว่ารูป28นี้เกิดขึ้นจากกรรม จิต อุตุ อาหารเป็นเหตุเป็นปัจจัย รูปบางอย่างเกิดจากกรรม เช่นปสาทรูปทั้งห้า คือประสาทตา ประสาทหู ประสาทจมูก ประสาทลิ้น และประสาทกาย รูปเหล่านี้ถูกกรรมสร้างขึ้น เพื่อรับอารมณ์ต่างๆที่จะมาปรากฏ และอารมณ์เหล่านั้นก็คือวิบากที่เราทำเอาไว้นั่นแหละ รูปบางอย่างเกิดจากจิต เช่นรูปที่อยู่ในการเคลื่อนไหวต่างๆ เมื่อมีจิตคิดจะเคลื่อนไหว จะมีรูปที่เป็นวายโยธาตุแผ่ซ่านไปยังอวัยวะนั้น วายโยธาตุนั้นคือจิตตชรูปหรือรูปที่เกิดจากจิต รูปบางอย่างเกิดขึ้นจากอุตุ เช่นรูปภายนอกร่างกาย ที่อยู่ตามที่ต่างๆ เกิดขึ้นจากการประกอบกันของมหาภูตรูปสี่ โดยไม่มีกรรม ไม่มีจิต เป็นปัจจัยให้เกิด รูปบางอย่างเกิดขึ้นจากอาหาร คือคำข้าวที่รับประทานเข้าไป เมื่อย่อยแล้วก็กลายเป็นรูปที่มีสารอาหารอยู่ แล้วไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ซึ่งก็คืออาหารชรูป 3. สาสวะ ชื่อว่าสาสวะ เพราะว่ารูป28นี้เป็นอารมณ์ให้เกิดอาสวะกิเลส อาสวะกิเลสก็ได้แก่กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ และอวิชชาสวะ คำว่าอาสวะนั้นแปลว่าเครื่องหมักดอง ธรรมอันเป็นเครื่องหมักดองนี้สามารถมีรูปเป็นอารมณ์ได้ อาสวะธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นอกุศล อุปมาเหมือนเป็นสุรา คือเครื่องหมักดอง ที่ผู้ใดก็ตาม ดื่มเข้าไปแล้ว จะเกิดความมัวเมา ไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่มัวเมาอยู่ได้ ปิดบังหนทางแห่งปัญญาไม่ให้เกิดขึ้น กามาสวะคือความมัวเมาในกาม เพราะมีรูปเป็นอารมณ์ จึงทำให้เกิดความมัวเมาในกามคุณห้า และไม่สามารถละคลายกามคุณเหล่านั้นออกไปได้ ภวาสวะคือความมัวเมาในภพ ตราบใดที่ยังไม่สามารถออกจากสังสารวัฏนี้ ก็ยังคงเวียนว่ายตายเกิด มีความยินดี มีความมัวเมาในการเกิดอยู่ร่ำไป นับชาติไม่ถ้วน ทิฏฐาสวะ คือความมัวเมาในความเห็นผิด เพราะมีรูปต่างๆเป็นอารมณ์ จึงทำให้เกิดความเห็นผิดขึ้น เช่น แท้ที่จริงแล้ว ตานั้นมองเห็นสีต่างๆ แต่เห็นผิดเป็นรูปของสัตว์ บุคคลตัวตนสิ่งของ อวิชชาสวะ คือความมัวเมาอยู่ในความไม่รู้ ตามสภาพความเป็นจริง ด้วยความไม่รู้นั้น จึงเห็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอก หรือลักษณะที่ปรากฏ แต่ไม่เห็นความเกิดขึ้น และแตกสลายของรูปต่างๆ กลายเป็นว่า รูปเป็นอารมณ์ทำให้เกิดความไม่รู้ และทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสภาวะที่แท้จริงของรูปนั้นๆได้ 4. สังคตะ ชื่อว่าสังคตะ เพราะว่ารูป28นี้ เกิดขึ้นจากกรรม จิต อุตุ อาหาร เป็นผู้ปรุงแต่ง และยังมีสภาพเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา รูปใดรูปหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเกิดชราตารูปตามมา คือมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา จึงเรียกว่าอนิจจัง รูปใดรูปหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไปเป็นธรรมดา จึงเรียกว่าทุกขัง รูปใดรูปหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว เป็นเพียงสภาวะธรรมเท่านั้น ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ตัวตน และยังประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ จึงเรียกว่าอนัตตา 5. โลกิยะ ชื่อว่าโลกิยะ เพราะว่ารูป28นี้ต้องมีการแตกดับอยู่เสมอๆ ถูกสงเคราะห์เข้าในสังขารโลก คำว่าสังขารโลกมีที่มาที่ไปอยู่ ดังจะยกคำว่าโลกวิทูที่อยู่ในพระพุทธคุณ คือเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง โลกในที่นี้ได้แก่อะไรบ้าง 1. สังขารโลก จิตเจตสิกรูปเป็นสังขารธรรม เพราะมีปัจจัยปรุงแต่ง และมีความแตกดับอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังทำให้รู้ว่ามีวิสังขารโลกด้วย คือธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ซึ่งก็ได้แก่พระนิพพาน 2. สัตวโลก ในจักรวาลทั้งหลายมีหมู่สัตว์อยู่มากมาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทั้ง31ภพภูมิ 3. โอกาสโลก คือหมู่ดวงดาวในสากลจักรวาล พระพุทธองค์ทรงทราบว่าห้วงอวกาศไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอนันตจักรวาล และมีหมู่ดาวมากมายอยู่ระหว่างจักรวาลนั้นๆ 6. กามาวจระ ชื่อว่ากามาวจระ เพราะว่ารูป28นี้เป็นเหตุให้เกิดความยินดียินร้าย ซึ่งเป็นอารมณ์ของกามาวจรจิต คือตั้งแต่อกุศลจิต ไปจนถึงกามาวจรกุศล มีรูปเป็นอารมณ์ได้หมด ยกเว้นตั้งแต่รูปาวจรจิตขึ้นไป ที่มีบัญญัติเป็นอารมณ์บ้าง มีพระนิพพานเป็นอารมณ์บ้าง 7. อนารัมมณะ ชื่อว่าอนารัมมณะ เพราะว่ารูป28นี้ไม่สามารถรับรู้อารมณ์ใดๆได้ การที่เรายังรับรู้อารมณ์ได้ ก็เพราะว่ามีจิต ตัวรูปเองโดยตรงไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ จะมีก็แค่บางรูปที่เป็นเพียงที่อาศัยเกิดของจิตในการรู้อารมณ์ 8. อัปปหาตัพพะ ชื่อว่าอัปปหาตัพพะนั้น เพราะว่ารูป28นี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรฆ่าหรือประหารลง แต่สิ่งที่ควรประหารนั้นได้แก่กิเลสและตัณหา กล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่ารูปไม่ใช่ธรรมที่ควรประหาร กิเลสต่างหาก ที่ควรต้องถูกประหาร มีแต่รูป อาจจะเป็นอารมณ์ของกิเลสได้ แม้เราประหารรูปนั้นทิ้งเสีย กิเลสก็ยังสามารถใช้นามธรรมเป็นอารมณ์ได้อีก ฉะนั้นรูปจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรประหาร เพราะทำลายรูปไปแล้ว กิเลสก็ไม่ได้ถูกทำลายลงไปด้วย สรุปได้ว่ารูป28นี้ จะเรียกชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งใน8ชื่อนี้ก็ได้ ซึ่งก็จะมีความหมายตามลักษณะของชื่อนั้น ทั้งหมดนี้เรียกว่าเอกมาติกา ในส่วนของรูปวิภาคนัย น่าอัศจรรย์จริงๆครับ การแจกแจงเช่นนี้กลับทำให้เห็นว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมนั้นมีคุณสมบัติในหลายๆแง่มุมที่ควรพิจารณา โดยเฉพาะในเรื่องของการที่รูปธรรมทั้งหลายเป็นอารมณ์ให้เกิดกิเลส ซึ่งการประหารรูปก็ไม่ได้แปลว่ากิเลสจะหมดไป เพราะอารมณ์ทั้งหลายมีทั้งที่เป็นรูปและเป็นนาม นามเองก็สามารถเป็นอารมณ์ให้นามได้ด้วยเช่นกัน นี่ถ้าโยมไม่เคยได้ฟังเรื่องรูปปรมัตถ์จากพระอาจารย์โดยละเอียดมาก่อน ก็คงจะเกิดคำถามขึ้นมากมาย แต่เนื่องจากพระอาจารย์สอนโยมไว้ได้ดีมาก โยมจึงฟังเข้าใจในครั้งเดียว โยมขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ด้วยครับ เจริญพรโยมศิลป์อาตมาขออนุโมทนา โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ